รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ขอเพียงแค่เขียนมาฉันสัญญาว่าฉันจะไปหาเธอไปยืนเคียงข้างเสมอไม่ว่าเธออยู่ไหน
สนับสนุนโดยบริษัทเครือเจริญโภคภัณฑ์จำกัด สวัสดีครับผมเอภัทรบุตรเขียนนุกูลนะครับขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการขอเพียงแค่เขียนมา The Mailbox ครับรายการที่พร้อมจะมอบโอกาสให้กับทุกคนขอเพียงแค่คุณเขียนและส่งมาหาเราเพราะทุกข้อความมีความหมายเสมอครับคุณผู้ชมครับตอนนี้ครับผมอยู่ที่หน้าเซเว่นอีเลฟเว่นนะครับตรงตลาดดีโอโซนบางเลนครับเพื่อมาพบกับพ่อค้าขายขนมถังแตกและขนมเบื้องครับซึ่งนะครับเราได้รับคำแนะนำมาจากผู้สื่อข่าวบางเลนครับบอกว่าร้านนี้เปิดมายาวนานมากกว่า 40 ปีนะครับตั้งแต่สมัยรุ่นแม่แต่ตอนนี้เนี่ยคุณแม่เขาเนี่ยก็แก่ชราแล้วทำไม่ค่อยไหวนะครับรุ่นลูกนะครับเขาก็เลยมาสืบทอดอาชีพนี้นะครับเป็นอาชีพที่แม่เขารักมากๆนะครับและสิ่งสำคัญครับเขาอยากที่จะดูแลคุณแม่แล้วเขาก็ยังมีหนี้ที่จะต้องใช้ด้วยนะครับเขาเป็นลูกชายคนเดียวก็ต้องสู้และก็ต้องทำดีที่สุดนะครับวันนี้มาติดตามเรื่องราวของคุณนักรบสุขแก้วท่านนี้ได้ในรายการขอเพียงแค่เขียนมา The Mailbox ครับซึ่งร้านของพี่นักรบนะครับอยู่ด้านหลังของผมนี่เองนะครับเดี๋ยวผมจะพาคุณผู้ชมไปดูนะครับตามมาเลยครับ
พอดีเป็นคนบางเลนเหมือนกัน เคยเห็นเขามาตั้งแต่รุ่นๆแล้วยังชื่นชมเขาอยู่ว่าเขาขยันนะเขาจะขี่รถเนี่ยไปขายบางทีมีงานวัดเขาก็ไปบางทีก็ขายหน้าตลาดเพราะเขาเป็นคนขยันเจอเห็นเก็บขวดเก็บอะไรใส่กระสอบมาบ้านนี่ก็มาเห็นสภาพบ้านอย่างที่เห็นแล้วก็เห็นแม่เป็นโรคประจำตัวหลายโรคลบนี่ก็คือเหมือนเป็นเด็กกตัญญูอ่ะแกก็จะไม่ไปไหนนะแกขายของเสร็จแกก็จะมาเนี่ยอยู่ดูแลแม่ก็เลยสงสารก็อยากจะแนะนำส่งเรื่องเข้าไปทางรายการเข้ามารู้สึกว่าภูมิใจมากเลยฮะดีใจมากที่ทางรายการเอาใจใส่เล็งเห็นตรงนี้และเข้ามาช่วยเหลือนะครับ
ขอเพียงแค่เขียนมาฉันสัญญาว่าฉันจะไปหาเธอไปยืนเคียงข้างเสมอ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
อันนี้พี่นักรบไหมครับ
ใช่ครับ
ผมเอนะครับมาจากรายการขอเพียงแค่เขียนมา The Mailbox ครับ
ครับ อันนี้ที่พี่โรสแนะนำมาใช่ไหมครับ
ใช่ครับวันนี้ผมและทีมงานมาหาพี่นักรบแล้วครับ
ขอบคุณครับ
ครับพี่นักรบครับมีที่ที่พอให้ผมนั่งไหมครับหรือว่าอยู่ตรงไหนได้บ้าง
เชิญครับ เชิญครับตรงนี้เป็นที่นั่งของลูกค้าครับ เชิญเลยครับ
มีตรงนู้นเหรอครับโอเคได้ครับ
ครับผมเชิญเลยครับ
ขออนุญาตนะครับ
ครับผม
ดีมากเลยนะครับมีเก้าอี้สำหรับลูกค้าด้วยแสดงว่าบางครั้งก็มีลูกค้ามานั่งรอใช่ไหมรอทำขนม
ครับ มีครับ มีครับ
ครับตอนนี้กำลังทำขนมอยู่เลยใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
ก็ถือว่าร้านพี่นักรบขายดีไหมครับ
บางวันครับคุณเนี่ย
แล้วแต่บางวันใช่ไหมครับแต่ด้วย
ใช่ครับ
location แล้วเนี่ยคือตรงนี้มันอยู่ตรงหน้าตลาดดีโอโซนแล้วก็หน้าเซเว่นเลย
ใช่ครับ
location ค่อนข้างดีเลย
ใช่ครับ
มีค่าใช้จ่ายไหมครับเรามาขายตรงนี้ครับ
เสียค่าเช่าวันละ100 บาทครับตกเดือนละ 3,000ครับ
อ๋อ ค่าเช่าที่เนี่ยวันละ100เราก็สามารถขายได้ทั้งวันสิใช่ไหมฮะ
ขายได้ทั้งวันครับแต่เราต้องเตรียมวัตถุดิบว่าเราจะออกมาขายเรากลับบ้านดึกอยู่ยันเที่ยงคืนตี
ครับ ครับ
1นะครับ
อันนี้คือพี่ขายถึงเที่ยงคืนตี 1เลยเหรอ
ใช่ครับ
ขั้นตอนการเตรียมวัตถุดิบนี่นานขนาดนั้นเลยเหรอฮะหรือว่าไง
ใช่ครับมีคุณแม่ช่วยบ้างครับคือบางครั้งคุณแม่โรยฝอยทองไหวแล้วคุณแม่ก็ทำผัดไส้เค็มคุณแม่ทำผมปอกมะพร้าวขยำแป้งขนมเบื้องอย่างอื่นอะไรที่หนักๆที่ผมแบ่งเบาภาระคุณแม่ได้ผมก็เป็นคนทำแทนครับ
และออกมาขายตอนกี่โมงฮะ
ประมาณสักบ่าย 3 โมงถึง 4 โมงเย็น
เป็นแบบนี้ทุกวันจนถึงเที่ยงคืนตี
ทุกวันครับ
1
ทุกวันครับ
แม่ทำเองก็ผัดไส้ขนมเบื้อง แล้วก็ขยำหนมถังทองให้มันแป้งขนมบงขนมเบื้องทำได้หมดเดี๋ยวนี้มันไม่ค่อยมีแรงขยำแต่ถังทองเนี่ยขยำได้แต่ขนมเบื้องมันขยำไม่ค่อยละเอียด ไส้เค็มเนี่ยผัดเองหมดเลยลูก
แล้วเมนูล่ะครับเมนูผมเห็นว่ามีขนมเบื้อง
ครับผม
แล้วก็ขนมถังแตก
ถังแตก
ใช่ไหมครับแล้วผมเห็นป้ายมีขนมถังทองด้วย
ใช่ครับ
ทีนี้ขนมถังทองคืออะไรฮะ
ถังทองคือมันเป็นยุคสมัยใหม่ที่เอาครีมมาใส่ แบบนี้แล้วก็
ครับ
นำฝอยทองหรือไส้เค็มเอามาโรยหน้าครับเขาถึงเรียกว่าเป็นถังทอง
อ๋อ
สมัยก่อนนั้นไม่มีแบบนี้ครับ
ครับแล้วขนมถังแตกล่ะครับ
มีมะพร้าวแล้วก็น้ำตาลโรย
ครับ แค่นั้นเลยไม่มีครีม
ใช่ครับ ไม่มีครีม
เพราะฉะนั้นถ้าเกิดมีครีมแล้วก็มีฝอยทอง ก็คือขนมถังทองเลยแล้วลูกค้าซื้อเยอะไหมฮะขนมถังทอง
ใช่ครับ วัยรุ่นยุคใหม่จะทานถังทองกันครับ
อ๋อก็
ติดครีมติดฝอยทอง
คือถ้าเกิดว่ามีคนที่ชอบเป็นแบบดั้งเดิมก็เป็นขนมถังแตกไปหรือถ้าเป็นแบบสมัยใหม่หน่อยก็จะเป็นถังทอง
ใช่ครับ ใช่ครับ
แล้วอย่างเงี้ยครับราคาขายยังไงบ้างฮะเรื่องราคา
ชิ้นละ20 บาทเท่ากันครับ
เท่ากัน
ไม่ว่าจะเป็นเมนูไหน
แล้วขนมเบื้องล่ะฮะ
กล่องละ40 บาทครับ
ขนมถังแตกขนมถังทองหรือขนมเบื้องเนี่ยครับสูตรพวกนี้นานหรือยังครับ
นานมากแล้วครับ
ครับ
ตั้งแต่ผมยังไม่เกิดมันเป็นคุณพ่อคุณแม่ผมขายกันมาสมัยอยู่เรือครับ
ครับ
สมัยล่องเรืออยู่ครับ
เป็นอาชีพตั้งแต่สมัยคุณพ่อคุณแม่
ผมเป็น ใช่ครับใช่ครับผมเป็นคนสืบทอดอาชีพนี้40 กว่าปีครับ
40 กว่าปี
ใช่ครับ
แม่เป็นคนเรืออยู่แล้วเป็นคนจนไม่มีบ้านอยู่เรือนอนบนเรือเลยลูกนอนก็อยู่ในนั้นพอมีงานวัดก็ขายขนมนมเบื้องนมถังทองยกรถเข็นนะมันอยู่ในเรือลูกแล้วอยู่บนหลังคาเรือแล้วก็ลุงเขายังไม่ตายเขาก็ยกขึ้นไปมีงานตามงานวัดแถวปทุม งานที่ไหนงานวัดมีก็ไป
แล้วก่อนหน้านี้พี่นักรบเคยไปทำอะไรมาก่อนไหมฮะ
เคยทำมาหลายอาชีพครับ
ครับ
ขายก๋วยเตี๋ยว ขายข้าวเหนียวหมู ขายไก่อบ สุดท้ายผมก็เลยต้องกลับมาอาชีพของแม่ผม ผมก็ไม่ลืมวิชาลืมอาชีพนี้ที่แม่สั่งสอนมาครับ
ครับ
ผมก็เลยต้องกลับมาทำอาชีพขนมเบื้องถังแตกถังทองนี่ครับ ผมกลับมาทำขนมนี้ผมอยากจะต้องดูแลแม่ครับ เพราะผมต้องดูแลแม่ตลอด ผมไม่เคยทอดทิ้งคุณแม่ผม
คุณแม่ของพี่นักรบอายุเท่าไหร่ฮะ
อายุ77ครับ
77
ครับผม
โอ้อายุเยอะแล้วนะครับจริงๆแล้วคือพี่นักรบเนี่ยก็ไปลองทำมาหลายๆอย่าง
ใช่ครับ
ใช่ไหมครับแต่สิ่งที่สำคัญที่สุดคืออยากกลับมาดูแลแม่แหละก็เลยมาทำอาชีพนี้
ใช่ครับ ครับผม ดูแลแม่ตลอดไม่ว่าระหว่างจะทำอาชีพอะไรผมพักอยู่กับแม่ตลอดครับ
อ๋อก็คืออยู่กับแม่ตลอดเลย
ผมไม่เคยทิ้งแม่ผม ใช่ครับเพราะคุณแม่ผมไม่ค่อยสบายท่านไม่ค่อยแข็งแรงครับตั้งแต่พ่อผมจากไปแม่ผมก็ไม่ค่อยแข็งแรงออดแอดออดแอดผมต้องดูแลแม่ตลอดครับจะต้องขายของและจะต้องกลับไปดูแลท่านครับ
ครับ
ผมก็เรียนมากับเขาอยู่วัดบางปลาบวชเรียนมาด้วยกัน อันนี้เขาก็ตั้งแต่พ่อเสียก็คืออยู่กับแม่มาตลอด เลี้ยงแม่ขายของแล้วก็ดูแลแม่ แม่ก็ป่วย เขาเป็นคนดีมากสู้ชีวิตจนถึงทุกวันนี้
ขอเพียงแค่เขียนมาฉันสัญญาว่าฉันจะไปหาเธอ ไปยืนเคียงข้างเสมอไม่ว่าเธออยู่ไหน ขอเพียงแค่เขียนมาฉันสัญญาว่าฉันจะไปหา
สนับสนุนโดยบริษัท CP Retailing จำกัด
ไม่ว่าเธออยู่ไหน ขอเพียงแค่เขียนมาบอกฉันมาจะไปเช็ดน้ำตาปลอบใจอยากเข้าไปกอดเธอเอาไว้แบ่งเบาความทุกข์ให้หายไป
แล้วมีลูกค้าที่เป็นลูกค้าของคุณแม่มาถามไหมว่าอ้าวคุณแม่ไปไหนยังไงทำไม หรือว่าแบบมาเปลี่ยนไหมพอเรามาขายแทนเงี้ยร้านเดียวกันหรือเปล่าหรืออะไรเงี้ยครับมีมาถามไหม
มีครับมีครับ ใช่ครับ เขาจำครับเพราะผมก่อนผมขายกับคุณแม่อยู่
อ๋อเพราะอ๋อคือ
ขายคู่กับคุณแม่อยู่
พี่นักรบขายอยู่แล้วเขาก็จะจำหน้าได้โอเค
ใช่ครับ ใช่ครับคนพื้นนี้เขาจะรู้ว่านี่คือลูกแม่นี่คือสูตรเดียวกับแม่ความอร่อยเหมือนกันเลยครับ
แล้ววันหนึ่งเนี่ยฮะที่ขายนะครับตั้งแต่3 โมง 4 โมงจนถึง5 ทุ่มเที่ยงคืนเนี่ย เราขายทั้งหมดแล้วเนี่ยรวมๆกันแล้วเนี่ยเราจะได้รายได้ประมาณเท่าไหร่ฮะ
แล้วแต่บางวันครับบางวันฝนตกบางวันไม่มีคนมันมีอะไรหลายๆอย่างอะครับ
นั่นหมายความว่าวันไหนถ้าเกิดอย่างที่พี่บอกว่าฝนตก
ใช่ครับ
หรือมีเหตุการณ์อะไรที่ ลูกค้าอาจจะยังไม่อยากกินขนมและอยากจะเปลี่ยนเป็นอย่างอื่น
ใช่ครับ ใช่ครับ
เราก็รายได้น้อยลงหรืออาจจะขายไม่ได้เลย
ใช่ครับ ใช่ครับ
ถ้างั้นเวลาเฉลี่ยรายได้ที่เป็นกำไรอะครับทุกวันที่พี่นักรบขายเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณเท่าไหร่ฮะ
ประมาณ 300-400 บาทครับคุณเอก
300-400 บาท
ครับคุณเอก
บางทีผ่านมาก็จะถามเขาว่าทำไมต้องไปขายเย็นๆล่ะกลางวันไม่ไปขายอ่ะเพราะเขาก็พูดว่ากลางวันต้องเอาของมาทำก่อนที่จะขายดูแม่ด้วยทำของด้วยกว่าของจะทำเสร็จกว่าจะพร้อมก็เย็นแล้วฮะไปขายในช่วงเย็นถึงดึกถามว่าขายดีไหมอะไรไหมเหนื่อยไหมเคยถามบอกว่าพอได้ครับพี่เรื่องเหนื่อยเป็นธรรมดาครับต้องเหนื่อยอยู่แล้วยังแซวแกเล่นอยู่ว่าขายเนี่ยของเนี่ยเงินไปไว้ไหนบอกไม่เหลือหรอกพี่แม่ป่วยต้องซื้อนู่นซื้อนี่ต้องคอยดูแลแม่ตลอดใช้ในครอบครัวเพราะรายได้เขาไม่ได้มากฮะ
โอ้แล้วก็อยู่กัน2คนกับแม่ใช่ไหมฮะตอนนี้มีค่าใช้จ่ายอะไรบ้างฮะ
ใช่ครับ มีค่าใช้จ่ายเพิ่มครับผมต้องกู้หนี้ยืมสินนอกระบบบ้างครับ
มีกู้นอกระบบด้วย
ใช่ครับ
ยอดเยอะไหมฮะ
ตอนนี้ประมาณ 5,000 บาทครับผมไม่กล้ากู้เยอะกลัวเขาจะมาทวง
ครับ แล้วมีอย่างอื่นอีกไหมฮะ
มีธนาคารออมสินอีกครับกู้มา 50,000 ครับ
ของออมสินนี่กู้มาทำไมครับ
กู้มาลงทุนค้าขายครับ
ก็ที่บอกว่าเคยไปขาย
ใช่ครับอะไรหลายๆอย่างครับ
ไก่ทอดขายอะไรต่างๆคือเอาไปทำธุรกิจสร้างอาชีพกับตัวเองนี่แหละ
ใช่ครับใช่ ใช่ครับสร้างอาชีพค้าขายอย่างเดียวครับ
ไม่ได้กู้ไปเพื่อแบบเอาไปใช้
ไม่ครับ
ในทางที่ผิด
ไม่มีในทางที่ผิดครับ
แล้วมีอีกไหมฮะมีหนี้อีกไหมฮะ
มีหนี้ยืมเพื่อนยืมอะไรบ้างครับยืมคนที่มีพระคุณ
ครับ รวมๆแล้วทั้งหมด
เกือบแสนครับ
เกือบแสน
ครับ
อันนี้คือเป็นก้อนใหญ่มากนะเกือบแสน
ใช่ครับ
มีค่าน้ำค่าไฟค่าบ้านอะไรด้วยไหมฮะ
มีครับค่าน้ำค่าไฟก็ตกเดือนประมาณ 500-600 ค่าเช่าที่ที่บ้านด้วย
ถูกต้องไหมฮะ ที่บ้านด้วยเอาที่บ้านตอนนี้ต้องเป็นที่เช่าอะครับ
ใช่ครับ ครับเป็นที่เช่าครับเป็น
เป็นบ้านเช่าตกเดือนเท่าไหร่ฮะ
เดือนละ280ครับคือค่าใช้จ่ายส่วนใหญ่ครับต้องพาแม่ไปหาหมอ
ครับ
มีค่าสำล้อบ้างค่ารถค่าเดินทางค่ายานอกบัญชียาที่ไปซื้อตามคลินิกตามร้านเภสัชกรทั่วไปครับพอ
ครับ เดือนเดือนหนึ่งเนี่ยค่ายาของคุณแม่นี่ประมาณเท่าไหร่
3-4,000 บาท
3-4 พันบาท
ใช่
เบาหวานความดันไขมันหอบ4โรคมันเหนื่อยมันหอบไปโรงพยาบาลบ่อยจนหมอเบื่อหน้าแล้วลูกถ้าไม่มีเราก็สักคนหนึ่งก็แย่ต้องมีแล้วคุณนะถ้าไม่มีมันก็แย่แม่ก็ต้องตายแล้ว
ก็คือบางครั้งเนี่ยแม่ไม่สบายอย่างเงี้ยเกิดวูบเกิดป่วยกระทันหันก็ต้องเข้าโรงพยาบาลก็ต้องทิ้งของทิ้งอุปกรณ์พาแม่ไปโรงพยาบาลกว่าจะพาแม่กลับมากว่าจะเลิกจากแม่กลับมาบ้านก็เท่าที่เห็นรู้สึกว่าเขามีความกตัญญูเขาจะดูแลแม่ตลอดนะไม่ทิ้งแม่บางทีเจ็บป่วยก็ต้องพาแม่ไปเขาจะอยู่ใกล้ชิดแม่มาก
แล้วถ้าเกิดไม่พอทำยังไงฮะตอนนี้พี่นักรบกับคุณแม่ตอนนี้
กินให้น้อยลงครับประหยัดมีน้อยใช้น้อยทานน้อยเพราะอยู่กันสองคนเคยท้อครับแต่ไม่เคยทิ้งแม่ตราบใดท่านยังอยู่นั่นคือลูกชายคนนี้ทำหน้าที่ที่ดีที่สุดแล้วครับผมสู้เพื่อแม่ครับสู้สุดตัวครับ
เพราะอะไร ผู้มีพระคุณ โอ้โหพี่นักรบผมฟังจาก ใจลูกชายเหมือนกันเนาะ
ครับผม
ผมถือว่าพี่นักรบนี่มีความเป็นลูกผู้ชายสุดยอดเลยนะครับผมเป็นกำลังใจให้นะครับ
ครับขอบคุณคุณเอครับขอบคุณคุณเอมากครับ
สุดยอดมากครับ
เขาก็ทำมาหลายอย่างแล้วอ่ะมันก็ไม่ใช่ทางเขาอันนี้คือทางเขาแล้วขนมเบื้องก็บางทีก็คุยกับเขาเขาก็บอกว่าก็เริ่มท้อมีท้อบ้างคือบางวันเขาก็ขายไม่ได้ช่วงนี้เศรษฐกิจไม่ค่อยดีคนไม่ออกมาการค้าขายมันก็ต้องแข่งกันขายได้บ้างไม่ได้บ้างอะไรประมาณนี้ครับ
ระหว่างที่ผมนั่งคุยกับพี่นักรบเนี่ยกลิ่นขนมของพี่เนี่ยก็หอม หอมเตะจมูกผมมากเลยอยากจะลองทานดูซิว่าขนมถังทองเนี่ยเป็นความสมัยใหม่เนี่ยจะเป็นยังไงอร่อยแค่ไหนแต่ก่อนที่ผมจะลองทานผมขอลองทำด้วยได้ไหม
ได้ครับ ได้ครับ
พี่นักรบสอนผมได้ไหมเดี๋ยวผมจะลองทำดูทำยากไหมครับ
ได้ครับ ทำไม่ยากครับ
ทำไม่ยากโอเคถ้างั้นเดี๋ยววันนี้ผมจะทำขนมถังทองแล้วผมก็จะชิมของผมเอง
ใช่ครับ ได้ครับ
นะครับรบกวนพี่นักรบด้วยนะครับ
ครับผม
โอเคครับมาเริ่มกันเลย
ขอเพียงแค่เขียนมาฉันสัญญาว่าฉันจะไปหาเธอ ไปยืนเคียงข้างเสมอไม่ว่าเธออยู่ไหนขอเพียงแค่เขียนมาฉันสัญญาว่าฉันจะไปหาเธอ ไปยืนเคียงข้างเสมอไม่ว่าเธออยู่ไหน
อันนี้คือเป็นขั้นตอนการรอให้แป้งเขาแบบเซ็ตตัวสุกถูกต้องไหมครับ
ครับผม
ประมาณกี่นาทีฮะ
1-2 นาทีครับอยู่ที่ระดับไฟครับ
1-2 นาที ครับผมแล้วเราค่อยมาใส่ไส้ถ้าเป็นขนมถังทองคือเราต้องใส่อะไรบ้างฮะ
ใช่ครับ ใส่ครีมครับกับฝอยทองหรือไส้ครีมกับหน้าเค็มหน้ากุ้ง
อันนี้ระหว่างที่เรารอแป้งเนี่ยครับเราทำอย่างอื่นไปด้วยได้ไหมครับ
ใช่ครับผมก็ต้องหยอดขนมเบื้องไปด้วยครับ
อ๋อก็ทำขนมเบื้องไปด้วยแล้วก็รอแป้งอันนี้ไปด้วย
ใช่ครับ ใช่ครับกะเวลารู้ครับ
ส่วนใหญ่อะไรขายดีครับในเมนูทั้งหมดนี้
มันได้ทั้งขนมเบื้องทั้งขนมแตกถังทองครับสุกแล้วครับคุณเอเปิดฝาครับ
อันนี้ปึ๊บอันนี้คือสุกยังฮะ
สุกแล้วครับเริ่มสุกแล้วครับ
นี่นะครับอันนี้คือแป้งเสร็จแล้ว
ใช่ครับเราจะเอามาใส่ไส้ครีมครับมากน้อยความอยู่ที่ความชอบของคุณลูกค้าครับ
ปริ อ๋อครับใส่แบบประมาณนี้
ชอบมากหวานมากใส่เยอะหวานน้อยใส่น้อยครับ
ประมาณนี้ได้ไหมฮะ
ได้ครับ
แล้วก็อันนี้เราก็เลือกเอาว่าจะเอาหน้าเป็นฝอยทองหรือเป็นหน้ากุ้งอันนี้
ใช่ครับ
หรือผมใส่2อย่างเลยได้ไหมฮะ
ได้ครับ ต้องกดครับฮะประมาณนี้ครับคุณเอ
โอเคประมาณนี้ แล้วกันฮะ อันนี้คือขนมถังทองนะครับฝีมือผมเองนะครับ อร่อยมากครับหวานกลมกล่อมนะครับหอมมัน20 บาทเท่านั้นเองนะครับอยากให้มาลองกันนะครับอร่อยมากติดใจมากนะครับ
ชอบถังแตกหวานมันแป้งนุ่ม มีมะพร้าวอะไรเงี้ยน้ำตาลโรยงาโรยหอมครับหอมแกพิถีพิถันในการทำเขาจะอยากให้ลูกค้าทานของดีๆของอร่อยแล้วราคาไม่แพงก็พอมีรายการเข้ามาดูรู้สึกดีใจและภูมิใจว่าเหมือนมีคนไม่ทอดทิ้งแกเล็งเห็นความกตัญญูของแกดูแล้วเขาเหนื่อยมากเท่าที่เห็นแกทำทุกอย่างที่เขาทำที่ได้เงินเพื่อที่จะหาเงินมาดูแลแม่
เขาสู้ชีวิตมากนะครับ 100% นี้ผมการันตีได้เลย 99% ครับเราเป็นลูกอะครับก็ต้องดูแลแม่ก็คืออาชีพนี้สามารถทำมาดูแลแม่อย่างน้อยก็หลังจากขายของเสร็จก็ยังมีเวลาดูแลแม่ก็ขอให้สู้ๆครับชีวิตคนเราทุกข์บ้างสุขบ้างอะไรดีๆมันอาจจะเข้ามาในชีวิตเราที่เราทำความดีครับ
พี่นักรบเนี่ยทำให้ผมเห็นว่าการเป็นลูกชายที่ดีเนี่ยควรที่จะต้องทำยังไงนะครับถึงแม้ว่าจริงๆแล้วพี่นักรบมีโอกาสมีลู่ทางที่เราสามารถที่จะไปในทิศทางอื่นก็สามารถทำได้แต่ว่าเลือกที่จะอยู่
ใช่ครับ อยู่กับแม่
กับแม่แล้วก็ทำอาชีพนี้เป็นอาชีพที่แม่รักแล้วก็เลือกที่จะทำแล้วก็
ดูแลแม่ ใช่ครับ ใช่ครับ ใช่ครับ
สานต่ออาชีพนี้มาเรื่อยๆนะครับผมนับถือหัวใจพี่จริงๆครับ
ใช่ครับ
พี่นักรบครับผมเป็นกำลังใจให้นะครับ
ขอบคุณครับ
สำหรับคนที่เป็นนักสู้แบบนี้นะครับทางรายการขอเพียงแค่เขียนมา The Mailbox ครับมอบเงินสนับสนุนนะครับเป็นกำลังใจให้จำนวน 10,000 บาทครับ พี่นักรบครับเงินจำนวน 10,000 บาทนี้พี่ตั้งใจจะไปทำอะไรครับ
เอาไว้ดูแลแม่รักษาแม่ตอนยามที่ท่านยังอยู่แก่
ครับ
แล้วก็ดูแลเอาว่าซื้อของลงทุนเพื่อประกอบอาชีพขนมเบื้องขนมถังทองต่อไปครับ
ครับก็ส่วนหนึ่งเก็บเอาไว้สำหรับดูแลคุณแม่
ใช่ครับ
แล้วก็ส่วนที่2คือเอาไว้สำหรับลงทุนในการสานต่ออาชีพนี้ต่อไป
ใช่ครับ
นะครับแต่ผมอยากให้มีส่วนที่3ด้วยคือเก็บไว้สำหรับดูแลตัวเองด้วยคือสิ่งสำคัญเลยในการที่เราจะดูแลคนอื่นเราต้องดูแลตัวเองให้เราสามารถที่จะแข็งแรง
ครับ
เราก็จะสามารถดูแลคนอื่นได้อีก
ครับผม
นะครับสำหรับคุณผู้ชมท่านใดนะครับที่อยากจะส่งกำลังใจให้กับพี่นักรบนะครับสามารถส่งกำลังใจมาได้ที่เลขบัญชีที่อยู่บนหน้าจอนี้ได้เลยครับอย่างน้อยๆนะครับช่วยส่งกำลังใจมาสานต่อนะครับความกตัญญูของลูกชายคนนี้นะครับที่จะต้องดูแลคุณแม่และสิ่งสำคัญนะครับเขาจะได้มีกำลังใจนะครับในการสานต่ออาชีพนะครับนำมาลงทุนนะครับแล้วก็มาทำของอร่อยๆนะครับมาขายทุกคนให้ทุกคนได้ชิมกันนะครับซึ่งวันนี้ผมชิมแล้วแล้วก็รู้สึกว่าอร่อยมากๆนะครับอยากให้ทุกคนมาลองทานกันนะครับและสำหรับคุณผู้ชมท่านใดนะครับที่ผ่านไปผ่านมาแถวตลาดดีโอโซนบางเลนนะครับก็แวะมาอุดหนุนนะครับพี่นักรบได้นะครับเพราะว่าพี่นักรบเนี่ยเขามาขายตั้งแต่ประมาณบ่าย 3 โมงครึ่งนะครับจนถึงประมาณเที่ยงคืนตี 1เลยเดี๋ยวผมทิ้งเบอร์ไว้ให้ที่อยู่บนหน้าจอนี้ได้เลยนะครับหรือสามารถโทรสั่งล่วงหน้าได้นะครับใครอยากจะซื้อไปฝาก เพื่อนๆฝากญาติหรือว่าคนที่คุณรักนะครับก็สามารถออเดอร์มาก่อนล่วงหน้าได้ใช่ไหมครับ
ได้ครับได้ครับ
หรือถ้าเกิดคุณผู้ชมท่านใดนะครับอยากจะส่งข้าวสารอาหารแห้งหรือว่าวัตถุดิบสำหรับทำขนมนะครับเพื่อที่จะให้พี่นักรบเนี่ยลดต้นทุนสามารถส่งมาได้ที่อยู่หน้าจอนี้ได้เลยนะครับและที่ขาดไม่ได้เลยนะครับที่ทำให้เราได้มาเจอนักสู้ทั่วประเทศแบบนี้นะครับต้องขอขอบคุณนะครับ CP และ CP Real Link ด้วยครับสำหรับใครนะครับที่มีเรื่องราวของคนทำมาหากินสู้ชีวิตที่คุณเห็นและอยากบอกต่อนะครับสามารถเขียนส่งเรื่องราวของคุณเข้ามาได้ที่รายการขอเพียงแค่เขียนมา The Mailbox ครับตู้ปน15ปนสปากเกร็ด11120 นะครับหรือว่าทาง Facebook Fanpage รายการขอเพียงแค่เขียนมา The Mailbox ครับอย่าลืมนะครับเขียนชื่อที่อยู่และเบอร์ติดต่อกลับมาด้วยนะครับก่อนจากกันวันนี้นะครับผมขอฝากข้อคิดไว้หนึ่งข้อครับลูกกตัญญูที่ดูแลพ่อแม่แม้จะด้อยในฐานะแต่ประเสริฐที่สุดในฐานะมนุษย์ครับขอเพียงคุณเป็นนักสู้ที่มีอาชีพสุจริตขอเพียงคุณเป็นคนดีของสังคมขอเพียงแค่เขียนมาครับและสำหรับวันนี้นะครับผมเอภัทรบุตรนะครับแล้วก็พี่นักรบต้องขอตัวลาไปก่อนครับแล้วพบกันใหม่ครับทุกวันอาทิตย์เวลา 15:20 น.ทาง Nation TV ช่อง 22 สวัสดีครับ
ผมขอบคุณพี่โรสที่แนะนำเรื่องของผมมายังรายการทำให้ผมรู้สึกว่าผมไม่โดดเดี่ยวมีคนเห็นค่าของผม ผมยอมรับว่าเหนื่อยแต่ผมก็จะสู้เพื่อแม่และจะดูแลแม่ตลอดไปผมรักแม่ครับ นักรบสุขแก้ว
ขอเพียงแค่เขียนมาฉันสัญญาว่าฉันจะไปหาเธอไปยืนเคียงข้างเสมอไม่ว่าเธออยู่ไหน ขอเพียงแค่เขียนมาบอกฉันมาจะไปเช็ดน้ำตาปลอบใจอยากเข้าไปกอดเธอเอาไว้แบ่งเบาความทุกข์ให้หายไปจากใจเธอ
ปกติคุณป้าตื่นมาทำตั้งแต่กี่โมงอะครับ
ตี 5:30
เขามีจ้างคนอื่นไหมครับที่วัด
แฟนช่วยเข็นขยะดีแล้วที่พระเมตตาให้ทำความสะอาดดูแลวัด
ให้เราทำงานเพราะเราก็อายุเยอะแล้วใช่ไหมครับที่วัดให้ค่าจ้างเดือนละเท่าไหร่ฮะ
ใช่ ใช่ 1,000 กว่าบาท
1,000 กว่าบาทนี่คือของคุณป้าหรือว่าของคุณลุงรวมกันฮะ
รวมกันน่ะ
พออยู่กันเหรอครับ
เพราะเราอาศัยกับข้าวไปกินไม่ต้องไปซื้อมาก
อันนี้คือที่พักของคุณป้า
ใช่จ้ะ
ตรงโซฟานี่คือเอาไว้นอนเหรอครับ
ใช่
ที่นี่มีน้ำมีไฟไหมฮะ
ไม่มี
ไม่มี
คุณลุงกับคุณป้าอยากจะย้ายไปอยู่ที่อื่นไหมฮะ
ค่ารถค่ามันลำบาก
อยู่ตรงนี้ก็โอเคกว่าอย่างนี้เหรอครับ